bet สามสิบไปเลยแล้วกันนะฮะคนดูนะฮะถ้าได้ก็คือได้นะฮะไม่ได้ก็คือ เลิกนะครับผมมาดู <laughs> เฮ้ยเอาดีคนดู ไม่อยากจะคิดเท่าไหร่วะเนี่ยคนดู bet สามสิบโอ้โห โคตรสุด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube ท่านด้วยนะครับผมคนดูนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผม เอาวันนี้ก็อยู่ที่เกมใหม่อีกเช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้ ทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม let's go นะครับผมมาดูนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เฮ้ย เว้ยคูณยี่สิบท่านผู้ชมฮัลโหล เอาดี มาดิ ยี่สิบคูณสามสิบหกโอ้โห หวานเจี๊ยบโมเยลคนดู อือหือมาโคตรไวท่านผู้ชมเจ็ดร้อยยี่สิบบาท เอาละนะฮะยังไงคนดู ลุยกันต่อยาวเลยครับผม ก็สำหรับใครนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ คูณห้าไปหนึ่งทีโอ้โหโบบะ แล้วมันโหดปีโมเยลนะครับผมมาดูสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะฮะโอ้โหเกินไป เคด้วยสวยเพื่อนสวย โอเคสวยเพื่อนสวยแล้วเปลี่ยนเป็น Y นะฮะตามด้วย A นะฮะ Y หนึ่งตัว เกมแม่งลี เย็ดเคเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อแล้วกัน ขออภัยด้วยนะฮะ เกมเป็นไรไม่รู้นี่ครับผมมาดูโอ้โห ไม่ไหวนะอย่างนี้ท่านผู้ชม อุ้ยคูณสามสิบห้าโอ้โหรีแล้วเป็นอย่างนี้ก็เอานะฮะ <laughs> เกินไปหรือเปล่าเนี่ยครับผมมาดู โอ้โหโคตรเวอร์โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตราย กันเลยทีเดียวนะฮะคนดูนะฮะแปดร้อยเก้าสิบสองบาทครับผม ก็มาดิครับ มาดิครับคนดู สองพัน แล้วนะ โหดๆนะฮะท่านผู้ชม โบบากันไป bet สามสิบไปเลยแล้วกันนะฮะคนดูนะฮะถ้าได้ก็คือได้นะฮะไม่ได้ก็คือ เลิกนะครับผมมาดู <laughs> เฮ้ยเอาดีคนดู ไม่อยากจะคิดเท่าไหร่วะเนี่ยคนดู bet สามสิบโอ้โห โคตรสุด อาชา เข้าเต็มๆเลยดิอย่างนี้เนี่ยฮะโอ้โห กดเลยแล้วกัน โอ้ย โอ้ย หมื่นสี่คนดู เกินไปแล้วหนา เบ็ดห้าสิบเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โห แจ็คพอตแจ็คหนักคนดู เกมที่ดีขนาดนี้เป็นของคุณ <laughs> โอ้เกินไป โอ้ย เอมาอีกครับผม บูแล้วดูคนดู เบ็ดห้าสิบนะครับ อุ้ยคูณยี่สิบห้าด้วยคนดู เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหยังไม่หยุดอีกนะฮะคูณยี่สิบห้าไปโอ้โหปิดตาแป๊บหนึ่ง เกินต้านหนา โอ้โห โคตรสุดโคตรโหดโคตรปังโคตรอลัง ปืนหกพันครับผมวันนี้แต่โคตรคุ้มเลยนะฮะ สุดจัดประหลัดบอกนะฮะคนดู อือหือโบบาไปอีกดอกนะครับผม อันนี้มันก็จะสุดเกินแล้วนะฮะคนดู ก็มาสิครับผมมาดูนะฮะห้าพัน มาอีกห้าพันครับคนดูเน้นๆอ่ะเออ ของจริงปะล่ะ โอ้ใครดูก็ว่าเวอร์เนี่ยฮะทุนแค่หนึ่งร้อยอือหือฟุกแตกทั้งนั้น โอ้แต่คูณหนักจริงเกมนี้นะครับผมยอมรับเลยนะฮะคูณทีละยี่สิบยี่สิบห้า หวานเจี๊ยบดีครับอย่างนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็พอเลยแล้วกันนะครับผมใครที่ ชื่นชอบคลิปผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไร ค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวผมไปจัดให้สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ